พิธีกรปากแซบโนแคร์เสียงนกเสียงกา เดินหน้าควงแฟนปลูกเรือนหอหนึ่งร้อยล้าน มอร์นิ่งนิ่งนิ่งเหล่าทาสของเดียนมาดามกุ๊งกิ๊ง นางพญาสุดเลิศในใจของคุณชายชเว นั่งเครื่องบิน landing มาหาพวกหล่อนแล้ว เรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของพิธีกรปากแซบปากซีดคนหนึ่ง ชีเป็นสาวแล้วก็สวยมากด้วย เลิศเลิศเชิดเชิดปังปัง มีงานอย่างต่อเนื่อง และเป็นขวัญใจคนหน้าจอ จริงๆงานชีเยอะแยะมากในวงการบันเทิง แต่ที่เด่นก็คือพิธีกร จะว่าไปจริงๆชีก็ไม่ได้ปิดบังอะไรกับรสนิยมความชอบ และก็รักเพศทางเลือก ชีเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ชีไม่ปิด และคนทั่วไปในสังคมก็ไม่ได้ว่าอะไร เรื่องมีอยู่ว่าหลังๆชีก็เงียบหายไปทำธุรกิจ งานส่วนตัวด้วย มีคนไปถามชีว่าเลิกแล้วใช่ไหมกับแฟนสาวของชี งานนี้ชีก็อมยิ้มมุมปากแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไร เพราะให้การกระทำบอกดีกว่า ซึ่งชีก็ไม่ได้ปิดอะไร ต่อมาคนถามว่าเจอชีกับแฟนอยู่ด้วยกัน ก็เลยถึงบางอ้อว่าไม่ได้เลิก แต่เลิฟกันหนักมากต่างหาก งานนี้ข่าวว่าชีเลิกแฟนก็ตกไป ต่อมาชีก็คบกันไปกันมาก็ถูกสังคมถามว่า ถ้าสมรสเท่าเทียมมันเดินหน้าไม่ได้ในไทย ยังคงคบกันต่อหรือไม่ ถ้าคนไม่ยอมรับ งานนี้ชีก็ไม่ตอบ แต่ให้การกระทำพิสูจน์ ปัจจุบันนั้นชีแอบไปซุ่มปลูกเรือนหอหนึ่งร้อยล้านกับแฟนแล้ว ซึ่งเป็นการลงทุนลงแรงแล้วก็เปิดอนาคตด้วยกัน ชีและแฟนชีก็เอาเงินที่ทำงานมาทั้งหมดมาลงทุนตรงนี้ บอกเลยว่าทุ่มแบบจัดเต็มจริงๆ จัดเต็มที่แปลว่าหรูหราหรูเลิศไม่เกรงใจใคร ไม่นานนี้ชีก็ถูกถามอีกว่า ไม่กลัวหรอถ้าสมรสเท่าเทียมมันไม่ผ่าน เรือนหอจะไม่ได้ไปต่อไหม กลัวจะเป็นหมัน งานนี้ชีก็ไม่พูดอะไรอีก แต่ทำให้รู้ไม่ว่าสังคมจะยอมรับหรือไม่ก็ตาม ชีพร้อมเดินหน้าสร้างครอบครัวกับคนนี้แล้ว ดังนั้นเสียงนกเสียงกา ก็อย่ามายุ่ง ชีโนสนโนแคร์ ขอแคร์แค่หัวใจชีและแฟนชีก็พอ